เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครเป็นอีกหนึ่งตัวละครสุดยอดของเกมนี้นะครับตัวนั้นก็คือ LR โกจิต้าภาค The Movie จาเนมบ้านั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงที่แบบมันกำลังจะเข้าเซิร์ฟ global นะแล้วก็มีการถกเถียงประเด็นกันมากมายนะครับว่าข้ามดีไหมเนาะเออเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูเลยจริงๆว่าตัวของมันนั้นค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งแล้วก็โหดมากๆเลยเอาง่ายๆคือผมไม่อยากที่จะให้แบบคนที่ยังไม่มีแล้วไปรีบไปตัดสินโกจิต้าว่ามันอาจจะแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูเลยนะว่า ความสามารถที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไรแล้วก็ support เพื่อนเป็นยังไงบ้างนะครับก็ผมเปิดได้แค่ตัวเดียวนะแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลิงก์ทุกอย่างเต็มสิบหมดแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาดู damage นะต้องบอกก่อนว่าเรื่อง damage ของผมมันอาจจะไม่ ถล่มทลายอะไรมากนะผมพยายามจัดแบบ พยายามแล้วจัดให้มันแบบดีที่สุดแล้วเพราะว่าผมเอาไปเล่นในด่าน Extreme Super Battle Road ไงก็คือต้องจัดตัวที่มันแบบ เขาเรียกอะไรวะต้องจัดตัวเผื่อด้วยไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะคือผมจะเล่นด่านที่สิบเอ็ดนะเป็นด่านที่ต้องใช้เฉพาะตัวดีเท่านั้นแล้วก็ผมก็เลยจัดแคทของ อ่าโกจิต้าตัวนี้มาเป็น Connected Hope แล้วก็ Time Limit เนาะก็ได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปลุยกันนะครับก็คิดว่าทีมรีด damage ถ้าเกิดคนที่จัดแบบว่าเอาแบบรีด damage จริงๆอะผมว่าน่าจะได้มากกว่าผมนะแต่ผมจัดเพื่อที่จะเอาไปผ่านก็คือใช้เพื่อว่าเพื่อนเพื่อนๆจะได้เห็นว่าการที่เราเอาจะจัดทีมในทีมหนึ่งอะแล้วไปเล่นจริงอะมันจัดยังไงไม่ใช่ว่าจัดทีมอะไรลงไปก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันคือ Extreme Super Battle Road มันก็ค่อนข้างที่จะมีความยากอยู่ในระดับหนึ่งคนที่เล่นระดับสูงๆจะรู้นะว่าไอ้ด่านนี้มันยากเพราะว่ามันกำหนดตัวละครที่เราจะเอาไปใช้ลงไปนะครับมาเดี๋ยวคือ test ธรรมดา test ได้แล้วแต่ผมไม่อยากไป test ธรรมดาไงอยากมา test ในสนามจริงเลยเพื่อนจะได้เห็นว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับผมโอเค พูดพร่ำมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในสนามจริงเลยดีกว่าว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะสำหรับโกจิต้าตัวนี้ครับผม มา มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม อืม ด่านแรกเจอเจฟีดอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมว่า ผมว่าน่าจะน่าจะได้อยู่นะเอาเจฟีดก่อนเลยครับ เออเอาเจฟีดก่อนเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร stun ไปเลยฮะ ถ้าติดอะนะถ้าติด อืม ผมมองว่าต้องใช้ item นะครับเพราะว่าตัวหลังอะเบจิต้ามันจะไม่ไหวนะฮะใช้ item ไปเถอะ อืม อุ้ย มี item คือไม่เข้าครับเท่าไหร่ครับสามล้านเจ็ดนะครับ สามล้านเจ็ด แรงนะสามล้านเจ็ดเนี่ย สามล้านเจ็ดนี่ผมมองว่าแรงนะฮะ <laughs> นี่คือระดับแรงเลยอะสามคือขึ้นขึ้นสองล้านนะผมว่าก็แรงแล้ว โห damage เอาเรื่องนะ อันนี้ของเพื่อนนะครับ เพื่อนน่าจะปลดแค่หนึ่งเส้นทางนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ได้ตัว sup ด้วยไงลืมไปนะครับ ไอโกโกเทนคูตัวนี้มัน sup ไง เออ ลืมไปโกเทนคูเนี่ย โกเทนคูตัวนี้มัน sup ด้วยนะ sup ดีด้วยนะฮะ sup รู้สึกจะ sup เป็น time limited time limit time limited ทุยล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย มึง stun ตัวหลังเลยดิ โอ้โห ไอ้ stun ตัวนี้อีก อือ เกจิต้าถึกอยู่แล้วอ่ะ นี่ ใครโดน stun มึงอ่ะ อีเจฟีโดน stun ตัวเดียวครับ โอเค เจฟีโดน stun ตัวเดียวใช่ไหม ผมว่าเอามันให้ตายก่อนเลยดีกว่า อีเจฟีเนี่ย อย่าให้มันรอดครับ แถวบ้านบอกว่าอย่าให้มันรอดครับ อ่ะ เฮ้ย ผมยิงตัวผิด หืม เวนเลย <laughs> สวยชิบเป่งเลย stun หน่อยทั้ง เฮ้ย โอ้โห ห้าหมื่น นี่ขนาดมี item มาเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดออกมาในแบบว่าตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยมีตัว sup หรืออะไรอ่ะ ก็จะประมาณล้านแปดสองล้านอยู่ประมาณเนี้ยฮะ นี่ขนาดคู่กับ เขาเรียกว่าอะไร คู่กับทางด้านของโกจิต้าสีม่วงนะ อาจจะลิงก์กันไม่ค่อยดีก็ได้ เมื่อกี้ผมก็กดลืมดูกดลิงก์เนาะ อืม ผมน่าย้ำอีเจฟีให้มันตายไปก่อนเลยว่ะ เวแล้วไม่ตายสักตัวเลย เออ ตัน โอเค มันตันแค่ turn เดียวดีกว่า สวยแล้ว อืม โอ้โห เคลนี่ไม่ได้ลิงก์ดีเลยใช่ไหม สวยแล้วฮะ อือหือ ต้องบอกว่าจัดตัวผิดนะฮะ อ่า ขอให้สตันได้แล้วกัน อืม ไป นี่ผมไม่ได้ใช้ item แล้วนะฮะ ต้องบอกว่าผมไม่ได้ใช้ item แล้วนะ ตีไม่เข้านะฮะ นี่ นี่คือ นี่คือไม่ได้ใช้ item ใดๆทั้งสิ้นแล้วนะ item หมดไปแล้วครับ สามล้านสามนะ คือถ้าออกมาคู่กับตัว sup อะยังไงถึงสามล้านแน่นอนนะ เท่าไหร่ โอ้โห สองแสน สองแสนเลยนะฮะ แรงอยู่เหมือนกันนะ เออ ต้องโดนบอกว่าโดน โดนสองแสนนี่ถือว่าแรงนะ อย่างว่านี่มัน Extreme อะเนาะ คือ Extreme มันมีโอกาสฆ่าเราได้ทุกเมื่อครับ ต่อให้ว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดไหน คุณก็พร้อมที่จะโดนฆ่าได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ เมื่อกี้นี่สองแสนเลยนะ ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะประมาณ สามสี่แสนเลยปะโอเคนะครับผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านแรก ด่านต่อไปครับ หืม ต้องบอกเลยว่าด่านนี้เอาเรื่องนะ คือ คือขอใช้ไอเทมหน่อยแล้วกัน คือถ้าไม่ใช้ไอเทมนี้ผมรับรองนะครับว่าไปเกิดเป็นดาวแน่ๆนอนนะ อันนี้คือบอกตรงๆเลย ถ้าไม่ใช้ไอเทมนี้ไปเกิดเป็นดวงดาวแน่นอนนะ อ่า เติมเลือดหน่อย อืม โอ้โห ผมจัด rotation ไม่ดีเนาะ อืม ผม ผมยอมนะ ผมยอมเอาเบจิต้าถอยออกมานะ แล้วก็เอาทางด้านของโกจิต้าไปนะ เพราะว่าผมว่าโกจิต้าเอาไปลด damage ของฮิโตะหน่อย โอ้โห มาถึงโดนเลย อืม โอเค ใช้ไอเทม โอ้ย โอ้โห ล้านห้าเองนี่นะครับ คือถ้าเกิดเราจัดทีมที่แบบเอาไปผ่านด่านอะไรอะตัวลิงก์ไม่ดีเลยนะ ต้องบอกว่าจัดตัวค่อนข้างลำบากเลย สองล้าน สวย มาดิ โอเค มา เนี่ยถ้าเกิดออกมาคู่กับโกเทนคูดอ่ะ คือแบบว่าโหดจัดเลย <laughs> ใช้คำนี้เลยนะ ถ้าออกมาคู่กับโกเทนคูดนี่คือโหดจัดเลยนะ stun หน่อยมา เออ stun หน่อย stun หน่อย stun หน่อย อย่างน้อยก็ไม่ได้ขอ stun หน่อยเว้ย อืม เนี่ยปะคือถ้าออกมา ผมว่ามันน่าจะลิงก์ดีกับพวกประเภทฟิวชั่นน่ะ แล้วก็ภาค The Movie ของตัวมันเองอ่ะ damage ก็จะแบบบวกไปเยอะๆเลยอ่ะ แต่เรื่องการแทงนี่ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ การแทงการเปลี่ยนลูกแก้ว อันนี้คือโคตรดีเลยนะ โอเค stun สองตัวนะฮะ ไปอีกรอบนึงเร็ว stun ให้หมดเลย ไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่คือเทพ เทพ Extreme Super Battle Road นะ โกลเด้นคูดอ่ะ <laughs> ผมบอกเลย โคตรเทพอ่ะ ดูดิ <laughs> ตีสามที โอ้ย กูมารีวิวตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเวแล้ว ตายไหม โอ้โห <laughs> อย่างชอบเลย คือตอนนี้ไอฮิโตะมันตีผมได้แค่นั้นใช่ไหม ไอฮิโตะมึงตายไป เออ จัดการไป คาลิฟ้าจัดการไป เอาให้มันรู้ซะบ้างว่านี่มันถิ่นใคร เออ ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่มันถิ่นใคร เอาให้มันตายไปดีกว่า ไอฮิโตะเนี่ย หมั่นหน้า ผมหมั่นหน้ามันมากเลยนะ เออ เอาให้มันตายไปก่อนตัวหนึ่งเลย แม่งเกะกะลูกตาเหลือเกินนะ ตายไป เฮ้ย เออ แสนสองแสนเก้า <laughs> จะตายฮะ เมื่อกี้เผลอไง เผลอไม่ได้ใช้ไอเทมด้วยซวยแล้วกู ต้องบอกว่าเผลอนะ ไม่ได้ใช้ไอเทม อุ้ย เผลอ <laughs> เผลอทีแทบตายอะ อือหือ คือใช้ไอเทมเติมเลือดอีกนิดนึงอะ ผมว่าคราวนี้น่าจะไหวแล้วล่ะ เออ อ่า เก็บทางด้านสีแดงก่อนแล้วกัน เอ้ย สีเขียวแล้วถูกแล้ว ผมว่าสีแดงเดี๋ยวมันก็ตายนะ ไม่ต้องห่วงนะ อืม มา นี่คือโกจิต้ามันตัว ตัวแข็งมากเนาะ เออ อันนี้คือข้อดีนะ อย่างที่บอกคือมันแทงได้อะ แต่ด่านเนี้ยโดนใครโดนถ้าไม่ตายก็ ก็เดี้ยงทุกคนนะ <laughs> ไม่มีไหวหรอก ผมว่า damage ยืนพื้นเลยนะ สำหรับโกจิต้านะ สองล้านนะ สองล้านนะ คือแบบยืนพื้นเลยอะ ล้านห้าถึงประมาณสองล้านอะ อันนี้คือ damage แบบไปเล่นทีมปกตินะ เออ แต่ถ้าเกิดไปอยู่ใน cat cat ของเขาเองอะผมมองว่าโหดมากๆเลย นะฮะ ไปอยู่ใน cat ของเขาเองโหด แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในทีมที่เราต้องการเอาไปเล่นผ่าน mission หรืออะไรแบบเนี้ย มันอยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่ประมาณล้านห้าสองล้าน คือไม่ทิ้งไปไหนแหละ ผมจากที่ผมดูนะ อยู่ประมาณนี้แหละ เฮ้ย นี่ผมขออย่างนี้แล้วกัน ต้องเก็บฮิวเลือดหน่อย เออ โอเค น่าจะชนะแล้ว มีโอกาสติด stun อย่างสูงอยู่แล้วไง เมื่อเบอ่าเขาเรียกว่าเบจิต้าอยู่ในทีมนะฮะ สำหรับทังนะ มาด่านสุดท้ายแล้วฮะ โอเค <laughs> ยังไงก็ยังต้องใช้ item อยู่ดีนะ เพราะว่าจากที่เราเห็นไปแล้วนะครับ ว่าถ้าไม่ใช้นี่คือเละ เป็นปุ๋ยแน่นอนนะ เนี่ยคือการ เขาเรียกว่าอะไร นี่คือความ ความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วที่โคตรดีเลยนะ อันนี้บอกเลยนะว่าโคตรดีเลยนะ สามล้านสี่เอาไป อือ อือ อืม อืม มาดิ มาดูครับว่าโกเทนคูดจะสามารถ stun ใครได้หรือเปล่า จะ stun หมดเลยหรือเปล่าทีเดียว ดูกัน โอเค หนึ่งตัว เอ้ย อีกทีนึง เออ stun ให้หมดดิ <laughs> stun ให้หมดเลยเร็ว เออ ตัวนี้ ตัวนี้ เออ <laughs> ตกลงแทบไม่ได้ ไม่ค่อยได้รีวิวเลย มารีวิวตัวอะไรก็ไม่รู้นะ งงนะ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนตัวรีวิวได้ไหม คือแบบว่ามันสตันแหลกเลยอะ เออ ไม่ไรแต่อย่างน้อยเพื่อนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่า damage อะ ถ้าเกิดไปอยู่ในทีมของเขาเองอะ กับไม่ได้อยู่ไปใน ไม่ได้อยู่ไปในทีมของเขาอะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับ คือ มันก็จะไม่ค่อยได้แบบ ไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นเลยอะ เพราะว่าด้วย ด้วยที่สภาพตัวของเขาเองนะ มันจะต้องพึ่งทีมนิดนึง ถ้าไม่พึ่งอะ มันก็เหมือนกับว่าให้มองว่าอารมณ์เหมือนเป็นแท้งธรรมดานะ สำหรับผมเลยอะ คือให้มองว่าเป็นแท้งธรรมดาเลยอะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในทีมเมื่อไหร่อะ โอ้โห อันนี้บอกเลยนะว่าสุดนะฮะ โคตรสุดเลย ถ้าอยู่ในทีมของเขาเอง แต่ถ้าไม่อยู่อะ damage มันก็เหยียบประมาณเท่านั้นแหละ damage มันอย่างที่บอกคือไม่หนีละ ประมาณล้านห้า สองล้าน damage อยู่ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ คือถ้าเกิดคนปลดดาวลุงนี่ ถ้าเกิดอยู่ในทีมด้วยนี่ สี่ล้านได้สบายๆเลยปะ ผมว่ามีสิทธิ์สี่ล้านกว่าเลยนะ หรือไม่ก็สี่ล้านแบบสี่ล้านต้นๆน่ะ แต่นี่ผมจัดมาเพื่อผ่าน mission ไง มันก็จะดูแบบทีมไม่ค่อยครบหน่อย แต่ก็คือเราต้อง คือให้ให้เห็นจริงอะ เวลาเราเล่นจริงอะ ส่วนถ้าใครอยากจะแบบไปลองแบบไป test ด่านธรรมดาเงี้ย ผมก็เฉยๆนะ เพราะสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่า ยังไงอะ เราต้องเอามาลองจริงดิ ถูกไหม ถูกไหม เราต้องเอามาลองจริงเดี๋ยววะ มันถึงจะรู้ว่าเล่นได้ไม่ได้อะ ไป น่าจะจบแล้วนะฮะ ใช้เทมงานหนึ่งไป ปิดเกมครับ เพื่อนๆคงได้เห็นแล้วเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ damage ของโกจิต้านะ ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นตัวที่ damage ไม่ได้จัดจ้านนะ ผมมองว่าอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าเบจิโต้นะ แต่เรื่องแบบเรื่องแท้งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไว้ใจเขาได้ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแท้งดี แล้วก็ด่านนี้ผมยังไม่ได้แปลงร่างนะ เพราะว่าไม่มีช่องให้แปลงร่างเลย เพราะว่าต้องใช้ item ช่วยตลอดเวลา ไม่นั้นเราจะตายเองนะ ดูดิ ใส่ถ้าไม่ตายใส่ยับเลย เนี่ยไปมาไอ้ไอ้โกเดนคูตัวเนี้ย เป็นของดีเลยนะ ของดี Extreme Super Battle Road เลยนะ เฮ้ย โอ้โห โอเค ไป ถือว่า ปิด stream สวยๆเลยไป เออ มาครับ เพลงมา เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่มันแตกต่างกับตัวละคร LR ปกติคืออะไรครับ ฟังครับ
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
เป็นไงครับ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร มันแตกต่างจากทุกทุกตัวละครนะ คือสิ่งนี้ครับ คือเพลงครับ สิ่งที่คุณจะได้จากการกดโกจิต้านะครับ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยนะครับ คือการได้เพลงได้ตัวเปลี่ยนลูกแก้วที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ stat ของตัวของเขาเองหลังจากแปลงร่างนะครับ damage อยู่ที่มาเท่าไหร่อ่ะ สามแสน พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะ เออ เนี่ยแล้วก็เก็บบอลลุงไป อ่ะ เก็บบอลลุงไป เห็นไหม เก็บบอลลุงไหม damage พุ่งไปหกแสนนะครับ พลังป้องกันก็ยังเท่าเดิมนะครับผม อย่างที่บอกอ่ะ มันดี เอาง่ายเลยคือดี เพลงก็โคตรเพราะ นี่แปลงร่าง สามล้านเก้า ถ้ามีซับก็สี่ล้าน ถ้ามีซับก็สี่ล้าน แปลงร่างคือสามล้านเก้านะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโกจิต้านะครับ ต้องบอกเลยว่า สุดยอด เอาง่ายๆเลยคือ ไปกับทีมไหนก็อร่อยนะครับ ด้วยความที่ตัวของมันเองนะครับ สามารถที่จะฮิวเลือดได้นะครับ ทำให้ผมมองว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดี มากๆเลยนะครับ เนาะ คือแบบว่า หลักๆโดยรวมอ่ะ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวที่มันฮิวเลือดได้อ่ะ มันดีขนาดไหน มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้ อาจจะไม่ต้องใช้ไอเทม หรือว่าสามารถกดให้มันแบบว่าเป็นตัวพลิกเกมได้เลยนะครับ ในกรณีที่แบบว่ามันถึงแบบหน้าสิวหน้าขวานแล้วอ่ะ เราสามารถที่จะกดแปลงร่างแล้วก็เติมเลือดกลับมา พร้อมทำมองเห็นท่าไม้ตายของศัตรูด้วยนะครับ นี่คือข้อดีเลยนะครับของโกจิต้านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเพลง โคตรเพราะเลย จะไปหาเพลงเพราะฟังงี้จะจากที่ไหนวะ เอาถามจริง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนที่บอกว่าจะข้ามอะเนาะอาจจะยังไม่เคยฟังเพลงโกจิต้าปะอะไรไม่รู้อาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นแบบเด็กๆเนาะที่แบบมันเกิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงเนี้ยเนาะก็ลองไปชั่งใจดูนะอย่างที่บอกคือ damage มันจะเฉลี่ยถ้าเกิดไปอยู่ในทีมที่ไม่ใช่ทีมของเขาอะตัว sup ไม่ค่อยมีอะ damage อยู่ที่มาล้านห้าถึงสองล้านอยู่ประมาณเนี้ยไม่ได้แกว่งไปไหนมากแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในทีมของตัวเขาเองอะ ผมว่า damage ก็แตะไปสามล้านไปสองล้านเกินเกินสองล้านแน่นอนนะครับถ้าเกิดไปอยู่ในทีมที่มันอุดมไปด้วยตัว support ดีๆนะฮะแต่อย่างที่บอกคือพูดหลายรอบแล้วคือไม่อยากไปไป test ในด่านพวกนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไป test ด่านธรรมดามันก็ผ่านแล้วถูกไหมเราต้องมา test ตรงนี้สิเนี่ย Extreme Super Battle Road นะนี่คือที่ test ที่ดีที่สุดแล้วจะได้รู้ว่าตัวละครตัวไหนมันไหวไม่ไหวจากที่ลองเมื่อกี้เนาะ Extreme คือโดนตีธรรมดาตีโกจิต้าไม่เข้าเลยนะครับลองมาแล้วเหมือนเบจิโต้เป๊ะๆเลยนะคือตีธรรมดาของด่าน Extreme ตีไม่เข้าแต่ถ้าโดนท่าไม่ตายจุกอยู่ ต้องบอกว่าโดนท่าไม่ตายจุกอยู่นะขนาดมี item ช่วยลด damage นะก็ยังโดนประมาณเท่าไหร่อ่ะเอ้ยถ้าไม่ถ้าเกิดไม่มี item อ่ะโดนทีสองแสนถ้ามี item อ่ะอยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่นนะครับคือต่างกันมากนะใช้ item กับไม่ใช้ item อ่ะคือคุณไปเทียบกับตัวละครที่ ไม่ใช้ตัวละครเปล่าก็ได้ผมว่าโดนทีก็สามแสนสี่แสนไอ้โกคู ยู ไอ อัลซ่าซิงอ่ะที่คนว่าโหดๆอ่ะโดนทีอ่ะปลิวเลยนะ <laughs> ผมกล้าพูดเลยโดนทีคือปลิวเลยตายเลยนะฮะมีโกจิต้าตัวนี้แหละที่โดนแล้วแบบยังอยู่ในสนามได้ยังอยู่แค่สองแสนประมาณเนี้ยเออเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเบจิต้าหกปีอ่ะโดนทีเดียวยังไม่ตายอ่ะถ้าโดนแต่ถ้าโดนสองรอบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออแต่ก็ถือว่ารับ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคนี่คือรีวิวของผมแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเนาะที่คนอื่นอาจจะเน้นไปที่ damage นะแต่ของผมอยากมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าการเอาไปใช้จริงอ่ะมันเป็นอย่างไรนะครับมันมันยากขนาดไหนเวลาเราเอาไปใช้งานจริงอ่ะเนาะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าตู้มันก็ใกล้จะมาแล้วนะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับสำหรับซูเปอร์ไซย่าโกจิต้าตัวดีนะครับก็เหมือนเดิมนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม